รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่รายการรู้เรื่อง
เรื่องเงินเรื่องง่ายง่าย
ค่ะทีเนี้ยเรื่อง
หุยคุยแล้วยิ่งมันเนาะ
ยาก ยิ่งมันแล้วก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่ง
ค่ะ
วันนี้เราจะคุยต่อตอนที่แล้วเรื่องกองทุนรวม
กองทุนรวม ถ้าเกิดใครอยากแบบรู้เรื่องเยอะๆ หรือว่าละเอียดตามทฤษฎีเนี่ยก็ว่าหาทางพอดแคสต์ช่องอื่นได้ แต่ช่องเราเนี่ยจะเป็นประเภทแบบคุยแล้วให้รู้เรื่อง แล้วแบบเอ้ย
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย ไม่ต้องมามีคำนวณไม่ต้องศัพท์เทคนิคนะ
ทีนี้ถ้าคนสนใจกองทุนรวมเนี่ยมันดูแล้วเหมือนว่าเอ๊ะมันจะมีแต่เรื่องบวกนะพี่ก้อยแต่จริงๆเนี่ย
มีเรื่องที่ต้องระวัง
เรื่องระหว่างช่องอื่นเขาไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวเราพูดเลย
<laughs> แล้วเราจะโดนฟ้องหรืออะไรไหมเดี๋ยวนี้ยิ่งเยอะไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้นะ โอเค
กองทุนรวมอ่ะความเสี่ยงของมันคืออะไรพี่ก้อย
ความเสี่ยงก็คือการไม่รู้ จริงๆไม่ใช่เพราะกองทุนรวมนะก็ว่าทุกคนในโลกเนี้ยความเสี่ยงของตัวเองก็คือความไม่รู้ในเรื่องที่เรากำลังจะ ไป
ลงทุน
ลงทุนหรือในเรื่องที่เรากำลังจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่รู้ขึ้นมาเนี่ยคือความเสี่ยงทั้งหมดเลย
ที่เราเดินเข้าไปในธนาคารโดนประจำพี่ซื้อกองทุนนี้โอ้อันนั้นมากกองทุนนี้ดีมากค่ะ
ดูเหมือนอัดอั้นเนาะ
ไป
เป็นไง
ก็ซื้อมาก็ลงบ้างอะไรบ้างตอนหลังก็มารู้ว่า เวลาเขาเชียร์ก็ไม่ได้ว่าดีทุกตัวไงแล้วจะเชื่อใคร
เชื่อตัวเองเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นนะก็บอกงี้ว่าเวลาเราจะลงทุนเกี่ยวกับกองทุนรวมเนี่ย เขาจะต้องให้หนังสือชี้ชวนเขาเรียกหนังสือชี้ชวน
เป็นเล่มเลยเขาจะให้มาเล่มบางๆ
เป็น ใช่เป็นเล่มบางๆก็คือ จริงๆแล้วถ้าเกิดคนขายดีจริงๆอ่ะเขาจะคัดมาให้ก่อน ไม่ใช่คัดเฉพาะหน้าที่ดีๆนะเขาจะคัดสิ่งที่จำเป็นจริงๆแล้วมันมีเป็นกฎเลยนะอันดับแรกก่อนเลยคนที่แนะนำกองทุนรวมให้กับทุกสถาบันต้องมีใบอนุญาต
เขา
ซึ่งสอบยากมากนะ
จะติดไว้ที่โต๊ะเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นกฎเลยเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันมีพวกแบงก์ชาติหรือองค์กรต่างๆเข้าไปตรวจแล้วไม่มีเนี่ย โดนเลยนะ แบงก์นั้นสาขานั้นหรือสถาบันนั้นจะโดนข้อหาอะไรหลายเยอะๆมีทั้งปรับทั้งจำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้บอกตรงนั้นเนาะแต่ว่าหนึ่งเลยต้องมีใบอนุญาตก่อนสมมุติก็เดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วเจอหน้าจูนั่งอยู่เคาน์เตอร์นี้ต้องมีรูปที่ตรงปกด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ตรงกับจู <laughs> แล้วเขียนว่าชื่อพี่จูใบอนุญาตแนะนำการลงทุนเลขที่เท่าไหร่ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่เราต้องเช็คก่อนหนึ่งเช็คก่อนเลย
มันจะแปะที่โต๊ะเราก็ชี้ดู
แต่เดี๋ยว นี้บางที่ก็ไม่ได้แปะ แต่ที่สำคัญก็คือคนขายจะต้องแนะนำเราก่อนอย่างสมมติก็เดินเข้าหาพี่จูใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อตืดใบอนุญาตการลงทุนเลขที่นี่ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าใบอนุญาตขาดอายุหรือเปล่า
ค่ะ
อันดับแรกก่อนเนาะพอเสร็จปุ๊บอันดับแรกก็บอกว่าเนี่ยอยากลงทุนนี่นี่จังเลยเราไม่เคยเจอกันสิ่งแรกที่เราจะต้องให้พนักงานทำให้เราก็คือ ประเมินความเสี่ยงเราก่อน
สลับให้พี่คะ จะมาซื้อกองทุนค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นเลยขออนุญาตทราบข้อมูลก่อนนะคะขอ
ดูความเสี่ยง
ดูความเสี่ยงก่อนเขาก็จะมีใบประเมินความเสี่ยง
ดูความเสี่ยงแปลว่าเรามีความรู้
มีความรู้ไหมแล้วเงินหายไป
ไหมเงินหายไปตกใจไหม
ตกใจไหมฆ่าตัวตายไหม
เงินหายหมดหรือเปล่าเออ
หายเท่าไหร่
อืม
แค่ไหนถึงจะยอมรับได้ อะไรอย่างนี้ก่อนนะอ่ะให้เสร็จปุ๊บเราก็ทำมีอยู่ประมาณ8ข้อ10ข้อแล้วแต่ละที่เนาะทำมาปุ๊บเขาจะมีคะแนน ถ้าไปธนาคารไหนแล้วให้ทำเฉยๆแล้วบอกพี่งั้นพี่เหมาะสมกับนี้ไม่ซื้อ
อย่าไปซื้อ
อย่าไปซื้อสิ่งที่ต้องเจอก็คือน้องจ๊ะพี่ได้คะแนนเท่าไหร่
เออพี่ได้เท่าไหร่น้อง1 ถึงเท่าไหร่ฮะ
พี่คะ เขาจะมีประมาณแบบ20แต่สมมติ20ถึง30คือเสี่ยงน้อย30ถึง35เสี่ยงกลางอะไรเขาจะมีระดับของเขาแต่ละที่เขาก็จะ ผิดเพี้ยนกันในเรื่องของสกอร์นิดหน่อยคะแนนนิดหน่อย
แต่ว่าจะได้เสียงปานกลาง
คุณดูได้เสี่ยงปานกลางคุณพี่คะคุณพี่ระดับความเสี่ยงคือ3สมมุตินะ
อืม
ระดับ1ถึง5เนี่ยพี่อยู่ที่3นะคะ ถ้าพูดแค่นี้ก็ยังไม่ซื้อ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ3คืออะไรจ๊ะน้อง
อืม
นี่เพราะอะไรคะ3ของเธอกับ3ของฉันก็ไม่รู้ว่าความหมายเดียวกันหรือเปล่า
อ่า
แต่3ในการลงทุนคือพี่คะความเสี่ยงพี่ปานกลางนั่นหมายถึงว่าคุณพี่เนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้ระดับว่าถ้าเงินต้นพี่ขาดทุนไป 10% พี่ยังยอมรับได้อยู่ค่ะ
เอาเงินไปเอาไปลงทุน 100,000แล้วอยู่ดีเงินเหลือแค่90,000
ไปลงทุน ยังรับได้อยู่ค่ะเพราะว่าพี่ประเมินมาแล้วพี่บอกว่าพี่ยังรับได้ก็คือพี่ความเสี่ยงปานกลางนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณพี่เครียดคุณพี่ก็ไม่เอาค่ะอยากให้มันอยู่100,000
อันนั้นคุณพี่เวลาตอบคำถามคุณพี่ก็ต้องตอบว่าขาดทุนไม่ได้เลยค่ะไม่งั้นพี่จะไม่ได้ออกมาเป็น3 ค่ะคุณพี่
อืม อืม อ๋อนี่คือการประเมินความเสี่ยงถ้าวัยรุ่นก็เสี่ยงได้มากหน่อย
ใช่จ้ะ แล้วแต่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเสี่ยง50ก็ยังรอ
อ่า อ่าเพราะ
เสี่ยง 60ก็ยังรอใช่เวลาเขาเยอะแต่ถ้าเกิดคนที่ในนั้นมันจะมีถามเรื่องอายุด้วย
เวลาเขาเยอะเวลาหาเงินอีกเยอะ อ่า
ช่วงอายุเท่าไหร่เราเวลาเจ้าหน้าที่เขาถามเราเนี่ยคุณพี่คะขอทราบอายุหน่อยค่ะถามทำไมจ้ะน้องอ๋อเพราะว่าจะได้ทราบค่ะว่าพี่มี ระดับความรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เนาะระดับแล้วก็เวลาในการเก็บเงินระยะเวลาในการลงทุนเท่าไหร่อย่างนี้
โอเคแล้วเราก็จะชัดเจนว่าเราเสี่ยงได้แค่ไหนโอเค
ปุ๊บ ชัดเจน ถูกพอปุ๊บ3ปุ๊บอธิบายปุ๊บว่าความเสี่ยงพี่อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
นี่ค่ะพี่กองทั้งหมดเนี่ยค่ะระดับ3ตรงกับของพี่หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้น จูก็จะดูแล้วว่ามีกองทุนประมาณ10กองทุนที่มันความเสี่ยงที่เรารับได้เนาะจูก็เลือกจากตรงนั้น
ค่ะ อืม
ทีนี้โหเยอะจังเลยเลือกยังไงดี
เยอะมากพี่ก้อยอืม
เยอะมากเลย ขอดูก่อนว่าแต่ละอันอย่างที่ก้อยบอกเป็นกองทุนรวม ผสมผสานตราสารหนี้หรือกองทุนมันนี่มาร์เก็ตอะไรก็ว่าไปเอาแบบไหนเราหาก่อนปุ๊บ
คือมันหลายอย่าง อ่า
น้องแนะนำพี่หน่อยหรือบางทีเขาอาจจะเลือกจากสถาบันก็ได้ เช่นกองทุนรวมเนี้ยเป็นกองทุนรวมของบริษัทอะไร
สถาบัน บริษัทอะไรบริหาร
สมมติ บริษัทอะไรบริหารสมมติโนเนมไม่มีชื่อเลยเราอาจจะไม่เลือกเราก็เอ้ยงั้นพี่เอาอันนี้แล้วกันน้องพอได้กองทุนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะรู้เรื่องมากขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
ขอหนังสือชี้ชวนดูหน่อย
อ่ะพูดกันง่ายๆเลยพวกบริษัทบริหารเนี่ยก็คือธนาคาร
บริษัทหลักทรัพย์
บริษัทหลักทรัพย์
บริษัทหลักทรัพย์เป็นคนบริหารกองทุนรวม
อาจจะมี
เขาถึงเรียกบริษัท
อาจจะมีทั้งกสิกรไทยก็ได้
ก็คือส่วนใหญ่ทุกวันนี้ธนาคาร
เองอะไร
ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้ธนาคารเขาจะมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์อยู่แล้ว
เขาเป็นคนบริหาร
เพื่อออกใช่เขาแต่เขาจะออกในแง่ว่าธนาคารนี้ออกกองทุนรวมนี้ไม่ได้
เราก็ต้องเลือกคนที่มีชื่อหน่อย
เมื่อมีชื่อหน่อยหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเคยลงทุนกับเขามาแล้วอะไรประมาณนี้พอได้เสร็จปุ๊บก็เอาหนังสือชี้ชวนมาดูทีนี้ในแง่ของเป็นลูกค้าเราก็จะต้องดูอะไรคะกองทุนรวมนี้ความเสี่ยงจริง
เขาจะให้เล่มมาหนังสือชี้ชวนมาเล่มบางๆหน่อย
ใช่ นโยชื่อก่อนชื่อกองทุนอะไรชื่อกองทุนอะไรประเภทอะไร
ค่ะ
นโยบายการลงทุนลงทุนแบบไหน ความเสี่ยงระดับเท่าไหร่
ลงทุนแบบไหนก็หมายความว่าลงทุนในประเทศกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ลงทุนในใช่แล้วลงทุนใน
กี่เปอร์เซ็นต์
อุตสาหกรรมเฉพาะไหมเช่นลงทุนในเทค 60% อันนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการคุ้มครองอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่านโยบายลงทุนมันจะเขียนยาวมาก แต่ถ้าเราเป็นนักขายที่ดีนักการแนะนำการลงทุนที่ดีเราจะไฮไลท์เลยเวลาเราพูดไปเราจะไฮไลท์กับลูกค้าค่ะ นโยบายการลงทุนนะคะ
เราสงสัยเราก็ถามเลย
เราถามเลยนี่นะคะมีอะไรสอบถามไหมคะ ทำไปครึ่งหนึ่งอ่ะคุณจูมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะจูโอเคยังไม่มีต่อไปดูผลตอบแทนย้อนหลังหน่อยนะ
มันจะมีข้อหนึ่ง
มันจะมีข้อหนึ่ง
มันจะเป็นกราฟเลยว่าผลตอบแทนย้อนหลังของบริษัทเนี้ย
ใช่ของกองทุนนี้
กองทุน
ที่เราเลือกมาดู
ใช่บริหารเก่งไหม
สมมุติว่าตั้งแต่มันจะมีคำหนึ่งว่า since inception มันจะเขียนภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เนาะหรือตั้งแต่จัดตั้งกองทุนอะ ตั้งแต่จัดตั้งมาเลยจนวันนี้ขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ แล้วก็มีรายปีเท่าไหร่6เดือนเท่าไหร่3เดือนเท่าไหร่เราจะดูเพื่อในการ
เราจะเห็นเลยว่า
เห็นเลย
ฝีมือเป็นยังไง
ถูก
เก่งไม่เก่งเก่งไม่เก่งยังไง
ใช่ใช่
เหมือนเวลาดูฟุตบอลอ่ะใช่ไหมโอ้โหเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอันนี้ไม่เคยเลย
ลีกเป็นไง เราก็จะเริ่มไม่เอาแล้ว
แต่ว่าถ้าล่าสุดก็จะดีถือว่าพัฒนาดิพี่ก้อย
ก็
สัก ปีปัจจุบันหรือย้อนหลังไปนิดหน่อยก็แสดงว่าเขาอาจจะมีคนใหม่ๆ
เขาก็ ใช่แล้วก็อาจจะถามเขาก็ได้ว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมผลตอบแทนมันดูดีขึ้นมาผิดหูผิดตาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกอ๋อมีการปรับปรุงโครงสร้างของคณะกรรมการบริษัทอะไรก็ว่าไปเราถามเขาได้เพราะฉะนั้นในหนังสือชี้ชวนเนี่ยชื่อ ความเสี่ยงผลตอบแทนย้อนหลังนโยบายการลงทุน และอีกอันนึงที่อยากให้ดูนะคะก็คือว่าเขาเอาไปลงทุนในบริษัทอะไรบ้าง
นี่
เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะบอกประมาณ10บริษัทแรกหรือสมมติเขามีเงินอยู่ 100% บริษัทแรกอาจจะ20แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาเราก็ดูสิว่าบริษัทพวกนั้นมันเป็นบริษัทที่เฮ้ยในตลาดเขาบอกไอ้นี่มันล้มละลายนี่หว่าทำไมไปลงทุนวะอะไรเงี้ยหรือบริษัทเหล่านี้เอ้ยเป็นบริษัทที่โอเคนะเคยได้ยินชื่อด้วย
ยกตัวอย่างบางคนแบบโอ้ยเห่อมากเลย NVIDIA ลงทุนใน NVIDIA 5%
อืม
แล้วก็ลงทุนใน Amazon อีก 5%
อ่า
แล้วก็ลงเขาจะเขียนรายละเอียดไว้เลยเราก็เลือกว่าอ๋อเราชอบอุตสาหกรรมไหน
ใช่ก็ใช่ใช่ เราชอบอย่างนี้ปุ๊บเอ้ยแสดงว่ากองนี้ตรงกับจริตของเรา
ที่เราชอบ
ที่เราชอบเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อเลยแต่อีกอันหนึ่งที่ก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมเลยนะมีค่าธรรมเนียมไหมจ๊ะน้องเนี่ยอันนี้เราดูแล้วนะว่าเฮ้ย
ต้องเช็คให้ดี
เช็คก่อนเลยอันนี้คือลักษณะของกองทุนรวมแล้วว่ามันตรงจริตเราแล้วอันต่อไป ค่าดำเนินการเท่าไหร่ธรรมเนียมการซื้อการขายมีไหม
คือเวลาเราซื้อ
อาจจะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มไหมหรือเวลาเราขายคืนมีค่าธรรมเนียมไหม
เราก็เสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่า ขาย
อย่างเงี้ยต้องเช็คด้วยแล้วถามให้แน่นอน นะ
แล้วก็ค่าบริหารจัดการเนี่ย
ค่าบริหารจัดการด้วย
ถ้า บางที่เนี่ยโอ้แพงมากเลยเคยเจอ 1% อ่ะ
บางที่1บางที่ 1.5 ด้วยซ้ำอีกอันสุดท้ายเลยอยากจะบอกเลยว่าห้ามลืมเป็นอันขาดถามว่าไอกองทุนอันเนี้ยมีเงินปันผลหรือไม่มีเงินปันผลด้วยนะถ้ามีเงินปันผลภาษีจะหักยังไงคุยกับเขาให้รู้เรื่องคือถ้าเรามีความจริงใจกับลูกค้าก็เชื่อว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาเราได้โดยที่เราไม่ต้องไปง้อเขา
นี่คือแพงนะ เราก็ต้องถามว่า เราอยากได้แบบปันผลหรือเปล่าอย่างจูเนี่ยจะไม่เอาปันผลเลยเพราะว่าอยากจะเก็บสะสม
เออ อ่า ก็คือเขาเรียกว่าทบต้นไปเรื่อยๆเขาได้เงินกระแสเงินสด
แต่บางคนเขาก็ชอบให้มันมีอะไรกลับออกมาบ้างมีเงินมาใช้บ้างนะคะก็
กระแสเงินสดออกมาใช่ก็ถามเข้าไป
บางคนก็ชอบปันผลก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน
ก็แล้วแต่จริตแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิธีการที่เราดูว่าเราจะซื้อกองทุนรวมที่ไหนแบบไหนที่ตรงจริตตรงความเสี่ยงของเรานะคะแล้วก็ไม่โดนเขาหลอกง่ายๆ
ใช่บางคนก็แบบว่าไม่ชอบความเสี่ยงเลย
อืม
วันนั้นนะไม่ชอบความเสี่ยงเลยปรากฏว่าเขาแนะนำหุ้นที่หวือหวามาก
อืม
ไอเราก็ไม่รู้ไงไอคำว่าหุ้นเขาเรียกอะไรเนี่ยพี่ก้อยพวกแบบ
อืม
รถไฟฟ้าหรืออุตสาหกรรมใหม่
อุตสาหกรรมใหม่
อุตสาหกรรมใหม่ปรากฏว่าถ้ามันดีก็ดีไป
Electronic Vehicle EV นะ
อันนั้นตังหายไปเยอะเลยนี่ก็คือว่าไม่ทำการบ้าน
ใช่
ดีพอ
โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะข้อควรระวังในการซื้อกองทุนรวมเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาคุยกันทริคต่างๆที่เราไปเจอเดี๋ยวพี่จูไปเจออะไรมาเก็บมาให้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อใน EP หน้านะคะงั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
EP นี้ขอลาไปก่อนนะคะรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว นะคะ
ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ